คุณความรู้สึกเป็นยังไงครับกับวันนี้ที่ เพิ่งครับต้องก่อนอย่าเพิ่งครับ
ทำนี้ก็ได้
รู้สึกไงครับ
ผมภูมิใจมากเลยครับ ที่สุดผมก็จบแล้ว
คุณเสียใจนะแต่ผมดีใจครับที่ไม่ต้องเจอคุณอีกเลยครับ
คนนี้เรียนอยู่โรงเรียนนี้มา10 ปีครับ
ไม่ใช่ขอบคุณมาก
พันโลงครับพันโลงประจำโรงเรียน
แล้วหายเอ๋ครับ
เป็นไรอ่ะ เอ๊ะ
ก่อนชื่อเอ๋ครับ มีความรู้สึกยังไงครับการได้จบวันนี้ครับ
ภูมิใจครับภูมิใจ
แล้วนี่ไงเลยครับอยากจะพูดอะไรไหมครับ
ไม่มีครับภูมิใจ
อยู่นี่กี่ปีเนี่ย
อยากจะร้องไห้ครับ
อยู่นี่กี่ปีฮะอยู่นี่กี่ปีฮะ
3 ปีครับ
จะอยู่ต่อป่ะ
ไม่อยู่ครับ
ทำไมอ่ะ
ปวดหัว เรียนไม่ไหวกินเรียนไม่ไหวครับผมครับ